จันทร์เดือนใหม่ครับ 1 กันยายน 2025 เหงาหงอยเนี่ยนะ ช่วง FIFA Day วันนี้หยิบเซกุนด้าดิวิชั่นมาฝากครับ ก็คือลีกรองของลาลิกาสเปนดิวิชั่น 2 นั่นเอง มี 2 คู่ด้วย เดี๋ยวไปวิเคราะห์กันครับบราซิลบีอีก 2 และเดนมาร์กดิวิชั่น 1 จัดครบทั้ง 5 คู่ครับ เริ่มต้นจันทร์วันนี้กับตี เดี๋ยวไปไล่เลียงให้ ก่อนอื่นเนี่ยฝากไว้หน่อยครับสำหรับท่านใดสนใจรับแนวทางปักหมุด VIP ลิงก์ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับมาพบกับตีได้ทุกวันกับปักหมุดวีช่วงหัวค่ำจะส่งให้ฮะทีเด็ดจากตี๋อ้วนวันนี้ก่อนไปลุยกันฝากกดถูกใจและ Subscribe ด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วก็เราไปลุยกันเลยดีกว่าฮะ เกมที่เอลอัลคาราสครับเกมนี้ในบ้านของฮุเอสกาเปิดรังเหย้ารับการมาเยือนของเอบาเที่ยงคืนครึ่ง จากตารางคะแนนเนี่ยคู่นี้ครับผลงานเหมือนกันเลยคือ 2 เกมแรกชนะมาเกมเสมอเกม แต่ว่าเอบายิงมากกว่าครับที่ 4 ประตู เสียทีมละลูกเช่นกันครับฮุเอสกายิงไป2มี4แต้มเท่ากันเลย6 เกมท้ายของฮูเอสกาสามารถคว้าชัยไปได้ 2 เสมอถึง 4 นัดไม่แพ้ใคร 3 เกมหลังสุดพวกเขาผ่านแฮนดิแคปได้ 2 ครั้งเจ้าเกมครับต่ำทั้ง 5 นัดที่เปิดออกมาเลย เกมแรกเนี่ยเสมอกับเลกาเนตมาที่ 1-1 ฮะนัดถัดมาไปเยือนมิรันเดสเอาชนะได้ 1-0 ฟากของเอบาบ้าง 2 เกมแรกก็คือเสมอกับมาราก้ามาครับในเกมแรกจบ 1-1 นัดถัดมากับกานาดาในรังของตัวเองขยี้ไป 3-0 ครับแฮนดิแคปเนี่ยพวกเขาผ่านได้ 2 เจ้า 1 จาก 3 เกมหลังเช่นกันพบกัน 2 เกมเจ้าบ้านเนี่ยเอาชนะได้เพียงแค่ 2 ครั้งครับสำหรับฮูเอสกาส่วนเอบาคว้าชัยไปถึง 6 เกม มีเสมอกันอีก 2 ครั้งด้วยกัน ในช่วง 10 เกมที่เจอกันเนี่ยแฮนดิแคปครับเข้าฝั่งเจ้าบ้าน4ครั้ง เข้าฝั่งทีมเยือนครั้งครับก็คือทางฮูเอสกาเนี่ยจะแย่กว่าหน่อยนะนิดเดียวเท่านั้น เรื่องของสกอร์รวมเนี่ยทั้งหมดในช่วง 10 เกมออกสูงไป 6 ต่ำ 2 และเจ้า 2 เกมครับและชื่อคร่าวๆฮูเอสกาเกมนี้ก็ใช้เป็นหลัง 3 เหมือนกันฮะตรงกลางเนี่ยจะมีเชซุส อัลวาเรสครับคุมเทมโปในแดนกลาง ตัวรุกที่น่าสนใจของพวกเขาเนี่ยจะมีคอตาจาเรน่าครับปีกทางฝั่งซ้ายเบอร์ 10 และหน้าเป้าของพวกเขาเลยเซอร์จีเอนริกครับทำไปทั้งหมด 1 ประตูแล้วฟากของเอบาฮะหลักๆที่น่าสนใจจะมีตรงกลางก็คือการิโดคุมเทมโปในทางกลางกูรูเซตาสร้างสรรค์เกมครับมิดฟิลด์เบอร์ 10 และหน้าเป้าของพวกเขาเนี่ยจะเป็นจาวี่มาตันครับยืนประจำการในด้านหน้ามีตัวเลขเช่นกันครับ2ประตูแล้วฤดูกาลนี้ผลงานออกสตาร์ทเนี่ยยอดเยี่ยมเลย2ประตูจาก2เกมมาเสมอตัวเหลื่อมไปทางฝั่งฮุเอสกาครับคู่นี้สูงต่ำอยู่แค่2สกอร์เท่านั้น ฮุเอสกาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงโคตรเยอะครับเสริมทีมมากถึง 13 รายนะนักเตะใหม่ส่วนเอบาเนี่ยฤดูกาลก่อนจบอันดับกลางๆตารางประมาณแบบว่าหลุดเพลย์ออฟนิดหน่อยครับก็ถือว่ามีผลงานที่ยอดเยี่ยมจากการพบกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าเอบานะที่ดูจะเหนือกว่าครับในการพบกันโมเมนตัมมาดีทั้งคู่ครับประสบการณ์ก็ไม่แพ้กันถือว่าเกมนี้มีความสูสีมากๆอาจจะลงเอยด้วยผลเสมอที่ 1-1 เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์สูงทีเดียวแต่หากจะเลือกฝั่งสำหรับนัดนี้นะสำหรับบอลเซกุนด้าเนี่ยตีเลือกอยู่เจ้าบ้านฮุเอสกาดูจะ safe กว่าครับตรงนี้ปักหมุดไปที่ฮุเอสกาอย่างน้อยเนี่ยพวกเขาก็ไม่แพ้ครับต่อไปที่เสมอส่วนสกอร์รวมโอ้โหคาดว่าจะเสมอคงไม่ขาย2ใบครับเปิดมา2ไปสูง2เลยจัดไป2หมุดครับคู่นี้ เกมที่บูดาเพสต์ครับเกมนี้เรกาเนตทีมที่ตกชั้นจากลาลิก้าสเปนจะพบกับราคอรุนยาที่2ครึ่งเลยครับเกมนี้ เจ้าบ้านเนี่ย2เกมแรกเสมอมาทั้ง2เกมครับยิง2เสีย2มี2แต้มลาคอรุนยาครับเก็บ3คะแนนได้เกมหนึ่งเสมอเกมหนึ่งยิง3เสีย1มี4แต้ม เตะ6เกมท้ายของเรกาเนตครับพวกเขาดูไม่เข้าท่าเท่าไหร่นะมักลงเอยด้วยผลเสมอครับ5จาก6เกมเลยชนะได้แค่เกมเดียวแต่อย่างน้อยเนี่ยก็ไม่แพ้ใครเรื่องของแฮนดิแคปผ่านได้2เจ้า2เสีย2สูงแค่เกมเดียวครับจาก6เกม2เกมแรกเสมอกับฮุเอสกาและกาดิสมาสกอร์เดียวกันครับจบ 1-1 ราคอ6เกมท้ายชนะ3เสมอ2แพ้ไปเกมภาพรวมต้องบอกว่าราคอดีกว่านะเกมแรกเนี่ยพวกเขาเปิดสนามด้วยการเอาชนะกรานาดามาถึง3-1ครับนัดถัดมาจืดๆหน่อยกับบูโกสจบ 0-0 เสียแฮนดิแคปในเกมวันนั้นไป5เกมผ่านได้3เสีย2สูง2ต่ำ3เกมจาก5เกมที่เปิดออกมามีโอกาสได้เจอกันแค่5ครั้งเท่านั้นครับล่าสุดก็อุ่นเครื่องเลยเรกาเนสเนี่ยเอาชนะได้3-1จากทั้งหมด5นัดครับภาพรวมเลยก็เป็นเรกาเนสเอาชนะไป3เสมอ1และแพ้แค่นัดเดียวผ่านแฮนดิแคปได้3คือ3เกมที่ชนะเสียไป2ในเกมที่แพ้แล้วก็เสมอครับสูงไป3ต่ำ2จาก5นัดขุมกำลังของทั้ง2ฝั่งครับเรกาเนสเนี่ยจะมาในผัง 4-4-2 นะโดยแดนกลางของพวกเขาเนี่ยจะมีคิวซี่ครับยืนคุม tempo อยู่ปีก2ฝั่งเนี่ยจะเป็นดูครับอยู่ซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นนาอิมกาเซียคู่หน้าโดราโฟเอนเต้ครับตัวความหวังหลักเบอร์9ตำแหน่งศูนย์หน้าจับคู่อยู่กับเดโกกาเซียเดปอร์ติโวลาคอรุนยาครับเกมนัดนี้เนี่ยจะมีกาเกน่าคุมเกมในแดนกลางขวาก็น่าสนใจครับทำไป1แอสซิสต์แล้วลุยมี่ครูสกลางรุกเนี่ยจะเป็นมาริโอเซเรโนหน้าเป้าฮอนแลนด์ครับซากาเรียเอสดาชูรียืมประจำการในแดนหน้า เรทยังไม่นิ่งนะคู่นี้ปปถึงครึ่งลูกครับอยู่ครึ่งลูกเจ้าบ้านเนี่ยก็น้ำล้นๆเลยส่วนปปเนี่ยก็ประมาณราคาขาวครับ 0.8 กว่าๆแถวๆนี้สูงต่ำเนี่ยอยู่ที่ 2.25 หากว่ากันเรื่องของชื่อชั้นและศักดิ์และสีได้ติว่าเรกาเนตค่อนข้างจะดีกว่าเพราะว่าเพิ่งตกมาจากลาลิก้าเนาะแต่ถ้าเทียบฟอร์มแล้วลาคอรุญญาดูจะมีทรงมากกว่าครับจากผลงานที่ผ่านมาในช่วงหลังเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าราคอคว้าชัยได้มากกว่าเรกาเนตซิกเรกาเนตมักจะลงเอยกับคู่แข่งด้วยผลเสมอครับเกมวันนี้เนี่ยยังคงเป็นราคอนะที่ดูศักดิ์ศรีจะดีกว่าแต่ว่าเรทราคามันสวนทางกันครับหากมองถึง3คะแนนในบ้านเรกาเนตเนี่ยถือว่าก็ยากเหมือนกันนะแต่เมื่อเปิดมาต่อแบบนี้ก็ขอวัดใจใส่เรกาเนตครับปักหมุดไปที่เรกาเนตที่ปปลุ้นยากหน่อยแต่มีโอกาสครับและไปที่สูงด้วยจัดไปคู่นี้2หมุด คู่นี้มาที่บราซิลครับรอบตี 5อารีนาคอนได้ครับในบ้านของชาเปโคเอนเซ่พวกเขาจะพบกับวิราโนวาครับ ผ่านมา 23 เกมตารางคะแนนปัจจุบันชาเปโคเอนเซ่มีโอกาสเลื่อนชั้นสูงทีเดียวฮะพวกเขาอยู่อันดับ 3 ตอนนี้สำหรับเจ้าบ้านชนะ 12 เสมอ 10 แพ้ 7 ยิง 34 เสีย 20 เก็บได้ 40 คะแนนลุ้นแชมป์ได้เลยนะตรงนี้กับสถานการณ์ปัจจุบันส่วนทางฝั่งของวิราโนวาครับ23 เกมชนะ 10 แพ้ 10 และเสมอ 3 ยิง 22 เสีย 22 เท่ากันเก็บได้ 33 แต้ม 6 เกมของเจ้าบ้านชนะ 4 เสมอ 2 ผ่านแฮนดิแคปได้ทั้ง 6 เกมครับสูงเป็น 3 และต่ำ2เกมฟากของวิราโนวาครับ 6 เกมชนะ 3 แพ้ 3 ล่าสุดแพ้ให้กับโบตาโฟโกมา 2-0 แฮนดิแคปผ่านได้ 3 เสีย 3 ตามฟอร์มครับสูงไป 3 ต่ำนัดเดียวและมีเจ้า 2 นัดแต่ว่า head to head เนี่ยน่าห่วงชาเปโคเอนเซ่หน่อยครับ เพราะว่าจากการเจอกันทั้งหมดในช่วง 7 เกมเนี่ยเสมอ 3 ครับ และวิลาโนวาคว้าชัยไป 4 ก็คือชาเปโคเอนเซ่เนี่ยตั้งแต่มีโอกาสได้เจอกันตั้งแต่ปี 2022 นะไม่สามารถชนะวิลาโนวาได้เลยแฮนดิแคปก็แน่นอนครับวิลาโนวาผ่านได้มากกว่าครับ 7 เกมผ่านได้ 5 ครั้ง มีเสียไปแค่ 2 เกม ก็ถือว่าชาเปเป็นรองชัดเจนครับเรื่องของ head to head ชาเปโคเอนเซ่เนี่ยจะมาในแผนหลัง 3 ครับ โดยผู้เล่นที่น่าสนใจตีมองไปที่วิงแบ็กทางฝั่งซ้ายนะวอเตอร์ชายครับในตำแหน่งวิงแบ็กทำไป 5 ประตู ผลงานยอดเยี่ยมมากๆออกุสโตครับสมกับเป็นมิดฟิลด์เบอร์ 18 แอสซิสต์2ประตูมาชินโยและเปซัวในตำแหน่งหน้าเป้าคู่กันครับวิลาโนวาหลักๆที่น่าสนใจเนี่ยจะมีเวียร่าครับในแดนกลางมิดฟิลด์เบอร์ 5 โดโดซินโยครับทำไป 3 ประตูและหน้าเป้าอันเดรุยในส่วนของแฮนดิแคปเปิดมาครึ่งลูกครับเกมนี้สูงต่ำ2สกอร์ ชาไปเนี่ยถือว่ามีซีซั่นที่ดีนะในฤดูกาลนี้ผลงานยอดเยี่ยมมากๆยิ่งเกมในบ้านเนี่ยต้องบอกว่าวางใจได้โคตรๆครับ11 นัดที่ลงเตะในบ้านชนะไป8เสมอ1แพ้แค่2วิลาโนวาครับเยือน12 เกมแพ้ไปถึง7ชนะ3เสมอ2ตรงนี้ชัดเจนมากๆเพราะฉะนั้นเกมนี้ครึ่งลูกหวังพึ่งชาเปโคเอนเซ่ชนะเกมแรกเป็นไปได้ครับปักหมุดไปที่ชาเปโคเอนเซ่ส่วนสกอร์รวมสำหรับบอลบราซิลคู่นี้ตีมองไปที่ต่ำนะ2สกอร์ลุ้นชาเปโคเอนเซ่เฉือนสักลูกก็หวานเจี๊ยบแล้วครับบราซิลบี 7:30 ครับคู่นี้เฟอโรเวเรียพบกับคุยาบา ว่ากันที่ผลงานเจ้าบ้านก่อนเลยครับฟอร์มณปัจจุบันเนี่ยพวกเขาอยู่อันดับ 13 7-7 ครับ9คือชนะ 7 แพ้ 7 และเสมอ 9 เกมส่วนทางฝั่งทีมเยือนเนี่ย23 เกมชนะ 9 เสมอ 6 แพ้ไป 8 ก็ถือว่าใกล้กันครับต่างกันแค่ 3 คะแนนอันดับ 10 และ 13 โดย 6 เกมท้ายของทางฝั่งเจ้าบ้านก่อนเลยพวกเขาเตะ 6 เกมเนี่ยไม่แพ้นะชนะ 3 เสมอ 3 ล่าสุดก็จบเสมอมาผ่านแฮนดิแคปไปได้ 4 จาก 6 เกม มีสูงไป 2 ครับจาก 6 นัด ส่วนทางฝั่งคุยาบายครับทั้งหมด 6 เกมท้ายเนี่ยชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 2 ผ่านแฮนดิแคปได้ 3 เสีย 3 ครับมีสูงไป 2 เกมเจ้าถึง 3 นัด และต่ำ 1 นัดด้วยกัน เจอกันมาแค่ครั้งเดียวคุยาบาเอาชนะได้ในเรกแรกครับจบ1-0โอ้โหชื่อต้องเรียกดีๆนะคุยาบาเนี่ย ฝั่งเจ้าบ้านครับผู้เล่นหลักๆของพวกเขาเนี่ยมีตัวเลขดีๆทั้งนั้นเลย stat ดีมากครับไม่ว่าจะเป็นเนดินโยในตำแหน่งมิดฟิลด์ทำไป3แอสซิสต์2ประตูจูนินโยครับทางฝั่งซ้าย5แอสซิสต์3ประตู สร้างสรรค์ประตูได้เยอะมากๆส่วนคาราในตำแหน่งศูนย์หน้าเนี่ยก็กดไป 8 ลูกแล้วศูนย์หน้าตัวเก่าครับส่วนทางฝั่งคุยาบายครับผู้เล่นหลักๆของพวกเขาเนี่ยจะมีมิเนโร่ครับในตำแหน่งมิดฟิลด์เดนิลสันครับอีกคนหนึ่งช่วยกันคุมเทมโปตัวลุกที่น่าสนใจเนี่ยก็ต้องหน้าเป้าเลยครับซาฟีราครับทำไปทั้งหมด 5 ลูกแล้วซีซั่นนี้เปิดมาปอๆเท่านั้นราคาแบบกำกึ่งอีกแล้วครับเจ้าบ้านเฟอร์โรวีเรียมาต่อส่วนสูงต่ำเนี่ยอยู่ที่2สกอร์ คู่นี้ใกล้เคียงสูสีกันมากๆครับเช็คผลงานในบ้านของทางฝั่งเฟอร์โรวีเรียแล้วเนี่ยถือว่าน่าอยู่ฝั่งพวกเขากว่าวะเพราะว่าแพ้แค่2จาก11นัดที่ลงเตะในบ้านเท่านั้นบวกกับเรทเกมนี้เนี่ยมาไม่สูงครับเลือกขยับลงไปอยู่ที่เสมอตัวก็ได้ไม่เสียหายสำหรับเกมนี้ปักหมุดไปที่ทางฝั่งเฟอร์โรวีเรียครับแก้งานจากเกมแรกที่พลาดพ่ายมาปักหมุดไปที่เจ้าบ้านส่วนสกอร์รวมเนี่ยคู่นี้ไปต่ำอีกคู่ครับสำหรับบอลบราซิลสนาม 5 ครับเกมนี้เอสเบิร์กดวลกับเฮอร์ฟอร์ดโคเกรอบเที่ยงคืน เจ้าบ้านเนี่ยปัจจุบันอยู่อันดับที่ 5 ของตารางคะแนนครับ 7 เกมชนะ 4 แพ้ 3 ไม่เสมอกับใครเลยยิง 9 เสีย 8 เก็บได้ 12 แต้มเฮอร์ฟอร์ดโคเก้ครับผลงานไม่ค่อยดีนะครับ7 เกมชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 4 ยิงไป 8 เสีย 12 ประตูเก็บได้แค่ 7 แต้มเท่านั้นเอง 6 นัดท้ายของเอสเบิร์กครับพวกเขาชนะไป 4 ครั้งมีแพ้ 2 เกมรวมเกมล่าสุดกับโฮโบรด้วยจบ 2-0 ครับพลาดพ่ายมาแต่ว่าเป็นเกมนอกบ้านนะแฮนดิแคปผ่านได้ 3 เสียไป 2 จาก 5 เกมสูงแค่นัดเดียวฮะส่วนทางฝั่งของเฮอร์ฟอร์ดโคเก้ทั้งหมดในช่วง 6 เกมท้ายไร้ชัยเสมอ 2 แพ้ 4 ผ่านแฮนดิแคปได้เพียงเกม 5 เกมหลังเสียไป 4 ครับเจ้าเกมเดียวส่วนพวกเขาเนี่ยก็เข้าวินยับยับครับสูงไปทั้งหมด 4 เกมต่ำ2 เกม10 เกมพบกันแบ่งแต้มกันแค่เกมเดียวครับชัยชนะตกเป็นของเจ้าบ้านเอสเบิร์กถึง 7 ครั้งมีแพ้แค่ 2 นัดเท่านั้นแฮนดิแคปตามฟอร์มเลยครับทุกเกมที่ชนะเอสเบิร์กผ่านได้ทั้งหมดทุกเกมครับทั้ง 7 เกมเลยสกอร์ออกสูงไป 4 ต่ำ 6 นัดจาก 10 นัดที่เจอกันรายชื่อนักเตะครับเอสเบิร์กเนี่ยจะเด่นที่ 3 ประสานหน้าบ้านก็คือไบเจเนกครับในตำแหน่งปีกซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นลูคัสฟอร์มหน้าเป้าเอนเกอร์เซนครับฝากหวังได้ทั้งหมดเฮอร์ฟอร์ดโคเก้ครับเด่นทางฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนิคลาสจาคอบเซนครับ2 ประตู 1 แอสซิสต์และคู่หูของเขาก็คือคริสเตียนเยนเซนครับทางฝั่งซ้ายกับซ้ายเนี่ยวางใจได้เลยเปิดมาแพงนะลูกหนึ่งเลยเกมนี้เอสเบิร์กมาต่อครับสูงต่ำจะอยู่ที่3ถึง 3.25 ตั้งแต่เจอกันมา 10 เกมเนี่ยไม่เคยเปิดมาต่อที่ 1 สกอร์เลยครับสำหรับเอสเบิร์กแต่ว่าโดยส่วนใหญ่พวกเขาก็มักจะผ่านได้แหละในเกมที่ชนะบวกกับผลงานของเฮอร์ฟอร์ดโคเก้ช่วงนี้ถือว่าเข้าทางเอสเบิร์กสุดๆแต่กับการเอสเบิร์กล่าสุดที่ลงเตะเนี่ยก็พลาดพ่ายมาเหมือนกันครับแต่อย่างไรก็ดีส่วนก็คงจะยากครับเมื่อผลงานออกมาแบบนี้แล้วปักหมุดไปที่เอสเบิร์กครับต่อไปที่ 1 สกอร์กำลังสวยเลยตรงนี้ส่วนสกอร์รวมถือว่าน่าจะมาฝั่งเดียวนะ เฮอร์ฟอร์ดโคเก้เนี่ยผลงานเรื่องเกมรุกนอกบ้านไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับเยือน3นัดเนี่ยพวกเขายิงไปแค่2สกอร์เท่านั้นเองไม่น่าจะเจาะเอสเบิร์กในบ้านเขาครับวันนี้ปักไปที่เอสเบิร์กจัดไปคู่นี้สกอร์ไม่เน้นนะกดต่ำไปครับ 3.25 ครบนะครับให้คือ win วันนี้จันนี้เนี่ยเหงาหน่อยนะ week นี้เป็น week ของ FIFA Day ครับเดี๋ยวเราลุยกันยาวๆกับตีเหมือนเดิมแม้จะเป็นบอลทีมชาติแต่ก็ได้ลุยกันชัวร์ๆครับไปสรุปแนวทางกันวันนี้แจกครบทั้ง5คู่เลยนะแต่ว่าจะเน้นไปที่คู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเจอกันในไลน์อีกทีหนึ่งถ้าสนใจรับแนวทางเพิ่มเติมลิงก์ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับกดเข้ามาเป็นเพื่อนกัน add เข้ามาสอบถามกันได้เลยคู่แรกครับฮวนกาพบกับเอบาตีไปที่เฮวนกาแล้วก็สูงนะโดยกันเนตพบราคอไปราคอไปสูงชาเปโคนเซ่พบกับวิราโนวาครับเกมนี้ยังไงก็ต้องชาเปโคนเซ่แม้ว่าเฮตูเฮจะเป็นรองภาพรวมเนี่ยดีกว่าก็ต้องอยู่ชาไปเลยครับตามแฮนดิแคปเลยครึ่งสกอร์วัดได้ คู่ถัดมาเนี่ยเฟโรวิเรียครับพบกับคุยอาบาไปที่เฟโรวิเรียและก็สกอตตัมเอสเบิร์กเฮอร์ฟอร์ดโคเก้ครับโอ้โหเฮอร์ฟอร์ดโคเก้ไม่น่าต้านอยู่อย่างน้อยเนี่ย ก็ไม่เจ้าก็เจ๊แหละเกมนี้เน้นไปที่ฝั่งเจ้าบ้านครับไม่เน้นที่สกอร์ต่ำจัดไปครบทั้ง10หมุดแล้วตรงนี้5คู่กับตีฝากกดถูกใจและ Subscribe ฮะวันนี้ตีลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ